สวัสดีค่ะมนเองนะคะ วันนี้นะคะมนมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำค่ะทุกคน ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่มนจะแนะนำในวันนี้นะคะ เป็นตัวช่วยในเรื่องของการดูแลผิวของมนนั่นเอง ที่เห็นผิวมนขาวเด็กเด้งแบบนี้นะคะ เพราะว่ามนใช้เจ้าตัวนี้เลยค่ะ นี่เลยแท้ตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่า DR.KIM Whitening Serum นะจ๊ะนี่แพ็กเกจของเขาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะก็ตัวนี้นะคะมนบอกเลยว่าใช้ดีมากค่ะทุกคนตัวนี้นะคะเขาเหมาะกับทุกสภาพผิวเลยอ่อนโยนด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเขาไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมแล้วก็แอลกอฮอล์ด้วยนะคะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยนะคะ ช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ ช่วยลดเลือนจุดด่างดำแล้วก็ฝ้ากระได้อีกด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นเซรั่มที่มาในรูปแบบเจลใสนะคะ เดี๋ยวมนจะให้ดูอ่ะนี่มาในรูปแบบเจลใสแบบนี้เลยนะคะนี่ซึ่งเนื้อเจลของเขานะคะไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ทาแล้วซึมไวเกลี่ยง่ายนะคะ วิธีใช้เขานะคะก็ง่ายๆเลยนะคะ หยดเซรั่มลงบนผิวหน้า สองถึงสาม หยดนะคะ เช้าแล้วก็เย็นนะคะ เพียงแค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวมนจะทาให้ดูนะคะนี่ นี่ ตัวนี้นะคะเขามีสารสกัดมาจากธรรมชาตินะคะ ทุกคนเป็นสารสกัดที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเมือกปลิงทะเลสีแดงจากเกาะเจจูนะคะ มีเมือกหอยทากนะคะ แล้วก็มี hyaluronic acid ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีวิตามินอีกมากกว่า สิบ ชนิดเลยนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการดูแลผิวหน้าของเรานะจ๊ะ นี่เพียงเท่านี้เองนะคะ ก็จะมีผิวที่ขาวเด็กเด้งแบบนี้แน่นอนค่ะทุกคนใครนะคะ ที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลผิวหน้าดีๆนะคะมนแนะนำเจ้าตัวนี้เลยค่ะ DR.KIM Whitening Serum ตัวนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน อย่าลืมไปหาซื้อกันนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ มนขอตัวไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย